ตัวสครับกาแฟอาราบิก้าของกูนี้ทุกคนฟังเองเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง มันจะเป็นก้อนขนาดนี้ขนาด100 กรัมสครับกาแฟอาราบิก้าตัวนี้เนี่ยวิตามินเยอะน้ำนมเยอะและที่สำคัญตัวเนี้ยน้ำแร่ข้างในมีน้ำแร่วิตามินน้ำแร่วิตามินบีต่างๆนานาชนิดและที่สำคัญมีน้ำผึ้งน้ำผึ้งป่าจากออสเตรเลีย ด้วยความที่เขาเนี่ยสครับระเบิดและไม่ทำร้ายผิวเราตัวนี้ก็ใหญ่มากนะทุกคนค่ะเวลาเราทำเนี่ยผิวของเราจะเหมือนดีท็อกเวลาเราดีท็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวของเราจะมีอากาศหายใจความที่ผิวมีอากาศหายใจแล้วเนี่ยผิวของเราอ่ะจะรู้สึกเบาและสบายและที่สำคัญคือสิ่งสกปรกเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆที่อุดตันตามรูขุมขนของเรามันจะหลุดออกในทันทีมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ของความสบายและดีท็อกผิวเนี่ยเวลาเราสครับทุกคน สครับง่ายๆนะเวลาสครับบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าลงแรงนะ มึงขยี้ให้เกิดฟองนิดหน่อย ทำให้เมล็ดสครับติดมือ แล้วมึงก็แค่ถูลงไป ทุกคนมึงถูลงไปแบบนี้เว้ย เนี่ยสครับอะถ้าเมล็ดสครับติดมือมึงลงแรงอะมึงก็ไม่มีทางแดงหรอกเนี่ยเห็นปะกูชอบทำแบบนี้เห็นไหม เนี่ย แล้วก็คอกทิ้งไว้ทุกคนมันจะสบายผิวมากทุกคนแต่กูก็แบบกูก็ติดก้อนกัน ขอนิดนึงอะผิวเหี่ยวๆย่นๆของเราทุกคนมึงฟังกูนะพอเวลามึงลงสครับไปอย่างเงี้ยสครับจะเริ่มทำงานวิตามินน้ำนมน้ำแร่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการของการทำให้ผิวของเรา นี่คือการสครับ เรากำลังสครับผิวของเราอยู่ขัดวนไปยิ่งเราขัดวนๆแบบนี้นะทุกคนค่ะนี่ไม่ได้ลงแรงมือนะ เมล็ดสครับจะยิ่งแตกตัวแตกความ oil ออกมาแล้วทำให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นผิวของเรามันใสผิวของเรามันเรียบเนียนผิวของเรามันสะอาดและสะอาดมากๆมึงพอกแบบนี้ทุกวันหลังจากนั้นที่แฮจักแร้ตามข้อศอกข้อพับขาหนีบของเราหรือแม้กระทั่ง จุดขาหนีบรอยตูดรอยดำรอยสิวที่หลังเชื้อแบคทีเรียและที่สำคัญกลิ่นตัวมันจะค่อยๆหายไปจากเรามันจะหายทุกคนกลิ่นตัวยิ่งกลิ่นตัวเปรี้ยวๆเหม็นๆบูดๆมันหายไปเลยกลิ่นเท้าเหม็นๆเน่าๆบูดๆอะไรอย่างเงี้ยมันหายไปเลยความอับของกลิ่นเท้าใดๆทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะหายไปเช่นกันทุกคนดูด้วยนะเวลาเราสครับลงไปแล้วผิวของเรามันจะเรียบมากเนี่ยข้อศอกเนี่ยสครับไว้พอไว้อย่างเงี้ย2 ถึง 5 นาทีเวลาอาบน้ำหลังจากนั้นล้างน้ำออก ทุกคน ผิวของเราจะผ่องเห็นไหม ผิวเราจะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรผิวออร่า ผิวของคนแบบแดกคอลลาเจนมาแต่จริงๆไม่ได้แดก เห็นไหม ผิวมึงจะใสเห็นปะ